สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ LE SSERAFIM แล้วก็ IVE นะครับที่ในตอนนี้นั้นแฟนๆของทั้งสองวงออกมาเรียกร้องให้คำขอโทษนะครับจาก KBS ออกมาพูดถึง แล้วก็มาขอโทษแฟนคลับรวมไปถึงสาวๆ LE SSERAFIM กับ IVE หลังจากที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นนะครับในการทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ LE SSERAFIM นั่นเอง ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะครับในรายการ Music Bank แฟนๆเนี่ยออกมาพูดถึงกันในเรื่องของการร้องสดของสาวๆ LE SSERAFIM นะครับที่ถูกชาวเนติเซนเกาหลีจำนวนไม่น้อยเลยออกมาชื่นชม การแสดงที่ดีมากๆของสาวๆ LE SSERAFIM ทั้งๆที่เต้นแรงแต่ว่าร้องสดกันเนี่ยค่อนข้างจะดีแล้วก็เสถียรเลยทีเดียว แต่ว่าในก่อนหน้านั้นนะครับก็ได้มีการลงคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งที่ทาง KBS นั้นได้ลงไว้ เป็นคลิปวิดีโอที่มีรูปภาพของสมาชิกจาก LE SSERAFIM 5 คน และก็มีหนึ่งในรูปนั้นนะครับที่เป็นเงาสีดำพร้อมกับเครื่องหมาย question mark อยู่ตรงกลาง นอกจากจะมีหน้าปกแบบนั้นแล้วนะครับ ยังมีการใส่ข้อความแคปชั่นในวิดีโอนั้นไว้ด้วยว่ากลุ่มที่ทำให้บรรณาธิการรู้สึกประหลาดใจมากๆ ที่จู่ๆก็กลายเป็นกลุ่มที่มีสมาชิกเพียงแค่ 5 คน ซึ่งภาพเงาที่อยู่ในรูปหน้าปกนั้นเนี่ยแฟนๆก็บอกว่าคงจะสื่อถึง kim garam หนึ่งในสมาชิกจาก LE SSERAFIM ที่ในตอนนี้นั้นเนี่ยพักกิจกรรมโปรโมทร่วมกันกับวงไปก่อนเนื่องจากกระแสข่าวดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับแค่หน้าปกแล้วก็หัวข้อที่พาดไว้ในชื่อคลิปนะครับแฟนๆเนี่ยก็รู้สึกเอ๊ะแล้วว่าทำไมทาง KBS นั้นถึงทำคลิปนี้ออกมา และก็ได้ทำหน้าปกรวมไปถึงพาดหัววิดีโอคลิปไว้แบบนี้ แฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็รู้สึกไม่พอใจนะครับที่ KBS ทำแบบนี้กับ LE SSERAFIM แล้วก็ kim garam หลายๆคนเลยรู้สึกว่าทางช่องนั้นไม่ควรที่จะทำแบบนี้ ทั้งๆที่เรื่องราวของการัมนั้นยังไม่ได้มีข้อสรุปออกมา ว่าจริงๆแล้วนั้นใครกันแน่ที่เป็นคนผิดนะครับแต่ว่าทางช่องนั้นทำคลิปแบบนี้เหมือนปลุกกระแสให้หลายๆคนนั้นติดตามสาวๆ LE SSERAFIM เพียงสมาชิก 5 คนเท่านั้น นอกจากรูปหน้าปกแล้วก็ชื่อวิดีโอนะครับแฟนๆเนี่ยยังมีการพูดถึงด้วยว่าในคลิปวิดีโอที่ทาง KBS ทำนี้ได้มีการนำเอาคอมเมนต์ต่างๆ มาแปะไว้ในคลิปวิดีโอด้วย ซึ่งคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นั้นก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเนติเซนเกาหลีนะครับที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวการแสดงของ LE SSERAFIM ด้วยสมาชิก 5 คนบ้าง คอมเมนต์ถึง kim garam บ้างนะครับซึ่งหลายๆคอมเมนต์เลยก็เป็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างจะแย่นะครับมีทั้งคอมเมนต์ที่ต่อว่า kim garam คอมเมนต์ที่พูดถึงเรื่องราวดราม่าของการัมรวมไปถึงคอมเมนต์ที่ keep วงแบบ 5 คนนะครับแฟนๆที่ติดตาม LE SSERAFIM มาตั้งแต่เดบิวต์แล้วก็อยากให้สาวๆทั้ง 6 คนนั้นอยู่ในวงเหมือนเดิม อยู่ครบด้วยสมาชิก 6 คนนะครับก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นกับ LE SSERAFIM เลย การที่ทางช่องนั้นทำคลิปแบบนี้และนำเอาคอมเมนต์แบบนี้มาแปะไว้ในวิดีโอ เหมือนเป็นการปลุกกระแสให้ชาวเน็ตรวมไปถึงแฟนๆคนอื่นๆนั้น keep วง LE SSERAFIM แบบ 5 คน ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อทั้งตัววงแล้วก็ต่อตัว kim garam มาก ถึงแม้ว่าจะมีข่าวดราม่าแล้วก็พักกิจกรรมไปในตอนนี้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับว่าเรื่องราวนั้นจะจบลงยังไง มีใครที่เป็นฝ่ายผิดกันบ้าง และการัมนั้นก็ยังคงเป็นหนึ่งในสมาชิกของ LE SSERAFIM เพียงแค่พักกิจกรรมการโปรโมทในช่วงนี้ออกไปก่อนเท่านั้นเอง และนอกจากเรื่องราวนะครับของ LE SSERAFIM แล้วที่ทางคลิปนี้ได้พูดไว้ ก็ยังมีอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับนั่นก็คือ IVE นั่นเอง โดยในคลิปวิดีโอนี้นะครับได้มีการนำเอาคอมเมนต์ของชาวเนติเซนเกาหลีที่พูดถึงสาวๆวง IVE มาลงไว้ในคลิปวิดีโอตัวนี้ด้วย โดยคอมเมนต์นี้นะครับก็มีข้อความประมาณว่าฉันมองเห็นเพียงแค่ wonyoung และ yujin เท่านั้นจากวง IVE แตกต่างจาก LE SSERAFIM ทุกคนน่ารักมากๆ ซึ่งความคิดเห็นนี้เองทำให้แฟนคลับของวง IVE นั้นนะครับรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะโอเคเลยที่นำข้อความนี้มาแปะไว้ในวิดีโอ ซึ่งตัววิดีโอใจความหลักนั้นพูดถึง LE SSERAFIM เป็นส่วนใหญ่ มันทำให้ดูเหมือนเป็นการพูดถึงความ visual ของ LE SSERAFIM ที่น่ายกย่อง แต่ว่านำเอาสมาชิกของวง IVE แต่ละคนนั้นมาเป็นข้อเปรียบเทียบ และในคอมเมนต์นั้นก็ชื่นชมเพียงแค่ wonyoung และ yujin แต่ไม่ได้พูดถึงหรือว่าชื่นชมสมาชิกคนอื่นๆใน IVE ด้วยทั้งที่สาวๆวง IVE นั้นก็มีสมาชิกมากกว่า 2 คน และแต่ละคนนั้นก็มีความสวยความ visual ที่แตกต่างกันไป นอกจากนั้นนะครับชาวเน็ตก็ยังบอกกันต่อด้วยว่าถึงแม้ wonyoung และก็ yujin จะเป็นสมาชิกจากไอจีวอนเช่นเดียวกันกับซากุระและคิมแชวอน แต่แฟนคลับนั้นก็ไม่ได้อยากให้วงทั้งสองวงนั้นเนี่ยถูกเปรียบเทียบกัน เพราะว่าแต่ละคนนั้นก็ต่างรักศิลปินของตัวเองนะครับ ดังนั้นแฟนคลับของทั้ง LE SSERAFIM แล้วก็แฟนคลับของวง IVE ก็เลยออกมาเรียกร้อง ให้ทาง KBS นั้นออกมาขอโทษเกิร์ลกรุ๊ปทั้ง 2 วงนะครับไม่ว่าจะเป็น LE SSERAFIM แล้วก็ IVE นั่นเอง ซึ่งในตอนนี้นั้นนะครับคลิปวิดีโอที่พูดถึงนี้ก็ได้ถูกปิดไว้ไม่สามารถเข้าไปกดดูได้แล้วนะครับในตอนแรกนั้นเนี่ยยังเปิดให้ดูได้แบบปกติ แต่ว่าหลังจากที่เริ่มมีประเด็นขึ้นมานั้นวิดีโอนี้ก็ถูกล็อกเอาไว้เป็นแบบส่วนตัวนะครับไม่สามารถกดเข้าไปดูได้อีกแล้วแฟนๆหลายๆคนนะครับหลังจากที่เห็นข่าวนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ตามไปดูคลิปกัน แต่ว่าก็ไม่สามารถดูได้นะครับทางช่องนั้นได้ล็อกวิดีโอไปเรียบร้อยแล้วยังไงก็ตามในตอนนี้นะครับยังไม่ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องราวนี้กันเลยแฟนๆก็เลยอยากให้ทางช่องนั้นออกมาขอโทษนะครับแล้วก็ออกมาอธิบายว่าทำไมถึงทำคลิปนี้ขึ้นมายังไงก็ตามนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของทั้งสองวงไม่ว่าจะเป็น LE SSERAFIM แล้วก็วง IVE มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างรู้สึกยังไงกันบ้างกับคลิปวิดีโอนี้หรือว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นครั้งนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยที่ใต้คลิปนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ของเราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับทุกคนและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ K-POP รวมไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ LE SSERAFIM แล้วก็ IVE มาเล่าให้ทุกคนฟังพร้อมกับมาชวนทุกคนพูดคุยมาชวนทุกคนเมาท์มอยกันแบบนี้อีกรอติดตามกันไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้จริงๆแล้วนะครับสวัสดีครับ